เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆ คลิปนี้จะพาทำแบบนี้นะคะ ด้านบนเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เราก็ได้ตัดเตรียมริบบิ้นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ เอาทั้งสี่เส้นมาประกบเข้าด้วยกัน เราจะตัดปลายแหลมทั้งสองด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับเข้าค่ะ ประมาณสี่นิ้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดให้เป็นรอย จากนั้นเราก็ทำฐานสี่ค่ะ เราจะใช้เส้นสั้นไว้ด้านบนนะคะ พอเราทำฐานสี่แบบนี้เสร็จแล้ว เราก็พับช่องใส่เหรียญค่ะ เราจะใช้เส้นสั้นด้านบนเนี่ยค่ะ พับตามแนวตรงเลย เสร็จแล้วเราก็กด ให้เป็นรอย เราจะพับ ทีละเส้นให้ครบทั้งสี่เส้นนะคะ เส้นที่สี่ พอเราพับแบบนี้เสร็จแล้วเราก็เอาออกก่อนค่ะ เรานำเหรียญมาใส่ไปในช่องนี้นะคะ แล้วเราก็นำกลับมาสอดเข้าไป ในเส้นแรกที่เราทำตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงกระชับมาก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็กลับด้านมาค่ะ เราสอดเก็บเส้นสั้นอีกรอบหนึ่งนะคะ สอดเก็บตามแนวตรงแบบนี้เลย แล้วก็กดให้เป็นรอยเพื่อล็อกริบบิ้นเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนถัดมาเราก็กลับด้านมาด้านบน เราก็มาทำกลีบชั้นแรกกันนะคะ เราจะเริ่มทำจากเส้นนี้ค่ะ บิดริบบิ้น ไปด้านบนแบบนี้ แล้วก็โค้งมา โค้งกลับมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดปลายริบบิ้นตรงช่องนี้ ปลายริบบิ้นก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบนตรงนี้ เราก็ดึงกระชับมา ก็จะได้กลีบแบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาเราทำเส้นนี้นะคะ บิดริบบิ้นไปด้านหลังแบบนี้ แล้วก็โค้งกลับมา สอดช่องข้างๆ ปลายริบบิ้นก็จะขึ้นมาด้านบน แล้วก็ดึงกระชับมา ก็จะได้แบบนี้นะคะ อีกสองเส้นเราก็ทำแบบเดียวกันค่ะ พอเราทำทั้งสี่เส้นเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ริบบิ้นก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบน กลีบก็จะได้เป็นแบบนี้ ขั้นตอนถัดมาเราก็จะเริ่มทำจากเส้นนี้ค่ะ ทำริบบิ้นให้เป็นห่วง แบบนี้ แล้วก็เอาปลายสอดเข้าไปด้านในตรงนี้ แล้วก็ดึงกระชับ พอเสร็จแล้ว เราก็เอาปลายค่ะโค้งมาสอดตรงช่องนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นออกช่องด้านหลังตรงนี้นะคะ เราก็ดึงกระชับมาค่ะ ก็ดึงกระชับจัดกลีบให้สวยอีกรอบนึงนะคะ ก็จะได้กลีบเป็นแบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาเราจะทำเส้นนี้นะคะ ก็ทำห่วงของตัวเองแบบนี้ เสร็จแล้วก็เอาปลายสอดเข้าไปด้านในตรงนี้ ก็ดึงกระชับมา เสร็จแล้วเราก็เอาปลายริบบิ้นสอดไปใต้เส้นตรงนี้ ปลายริบบิ้นจะออกตรงช่องนี้ เราก็ดึงกระชับมาค่ะ ก็จะได้กลีบเป็นแบบนี้นะคะ อีกสองเส้นเราก็ทำแบบเดียวกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาทำกลีบชั้นถัดมาเลยค่ะ เราก็หมุนริบบิ้น เราเริ่มจากเส้นนี้นะคะ หมุนริบบิ้นแบบนี้ แล้วก็โค้งกลับมา เอามือซ้ายช่วยจับไว้ค่ะ แล้วก็บิดมาด้านหน้าหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ ก็สอดไปใต้เส้น เนี่ยค่ะ ที่เราเพิ่งทำเกสรเมื่อสักครู่ตรงนี้ สอดไปใต้เส้นตรงนี้ ปลายริบบิ้นจะออกช่องด้านหลังตรงนี้นะคะ เราก็ดึงกระชับมาค่ะ ก็จะได้กลีบเป็นแบบนี้นะคะ เส้นถัดมาเราทำเส้นนี้นะคะ บิดริบบิ้นมาด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็บิดมาด้านหน้าอีกหนึ่งครั้งมาแบบนี้ ก็สอดไปใต้เส้นตรงนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นออกช่องด้านหลังตรงนี้เราก็ดึงกระชับมา ก็จะได้กลีบเป็นแบบนี้นะคะ อีกสองเส้นเราก็ทำแบบเดียวกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ดึงจัดกลีบอีกรอบนึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำกรรไกรมาตัดตกแต่งได้เลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ด้านบนด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็อันนี้จะเป็นลูกปัดติดด้านในนะคะ ก็จะเพิ่มความสวยงามอีกแบบหนึ่ง ก็อันนี้จะเป็นลูกปัดสีทองขนาด ห้า มิลค่ะ ก็ติดตามชอบได้นะคะ หรือเพื่อนๆจะชอบติดแบบไหนก็ลองทำตามกันดูได้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดเซฟไว้ดูได้ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ